สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ แต๊งค์ พงศกร ขุดแฉลึก กระติก ไม่ใช่คนเดิมที่รู้จัก เหมือนกลัวอะไรบางอย่าง เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม หกห้า รายการเป็นเรื่องใหญ่ทางช่อง เจ เค เอ็น สิบแปด ซึ่งดำเนินรายการโดยอั๋นภูวนาถคุณพริน ได้เชิญแต๊งค์ พงศกร มหาปริยะ มาร่วมพูดคุยกันในรายการ โดยมีคำถามว่า คุณเป็นคนที่สนิทกับแตงโมในช่วงระยะเวลาที่ยาวนานพอสมควร คุณรู้จักมักคุ้นเป็นอย่างดีกับทั้งแตงโมและกระติก ถือว่าสนิทกันไหมกับกระติก แตงตอบว่าย้อนไปเมื่อสิบกว่าปี ก็ช่วงปี ห้าสองถึงห้าสาม ผมคบกับแตงโม ช่วงนั้นก็ได้เจอและรู้จักกับกระติก ตั้งแต่ตอนนั้น เพราะเขาอยู่ด้วยกันในคอนโดมิเนียมเดียวกัน เป็นรูมเมทกัน ผมก็สนิทมักคุ้น รู้ตื้นลึกหนาบางในเรื่องของนิสัยใจคอเป็นอย่างดี ฉะนั้นเรื่องคดีหลังเกิดเหตุ ผมก็แยกเป็นประเด็นว่าอะไรบ้างที่ผมโกรธคุณกติก อะไรบ้างที่ผมเชื่อ และอะไรบ้างที่ผมไม่เชื่อ กติกในมุมมองของแต๊งเป็นยังไง แต๊งตอบว่าเราต้องแบ่งเป็นประเด็นก่อน เรื่องที่ผมโกรธน่าจะเป็นเรื่องที่ตั้งแต่คืนแรกที่แตงโมตกน้ำแล้วเขาไม่ควรทิ้ง ทำไมไม่อยู่ช่วย ไม่อยู่ให้ข้อมูล หรือแม้แต่คอยดึงจิกคนที่อยู่บนเรือให้อยู่ตรงนั้น คอยให้ข้อมูล คอยช่วยกัน ทำไมหลบกันไปเตรียมมีเรื่องมีราว หลบไปอยู่ที่อื่น หนีหน้านักข่าวกับคนอื่นๆ ไม่ให้นักข่าวเข้ามาทำข่าว ทีนี้มันมาในส่วนที่บางเรื่องที่สังคมเขามองผิดไป เช่น คนมองว่าพยายามฆาตกรรมจริงหรือเปล่า หรือมีการหลอกไปรับงานเอ็นไหม อันนี้ผมเชื่อมั่นว่ากติกจากที่รู้จักกันมานาน กติกไม่ทำร้ายแตงโมแบบนั้นแน่นอน เขาเป็นเพื่อนรักและสนิทกันไหม ตัวกติกเองก็เป็นเพื่อนที่แตงโมรัก และเขาก็รักแตงโม ก่อนเกิดเหตุ เขารักกันแน่นอน เขาไม่ทำร้ายแตงโมแน่ ก่อนเกิดเหตุนะ แต่หลังจากเกิดเหตุเขาเปลี่ยนไปเพราะอะไรผมก็ไม่รู้ แล้วแต๊งได้คุยกับเขาไหมหลังจากที่เกิดเหตุ ก็ได้คุยนะครับ แต่เป็นวันแรกที่คุณแตงโมตกเรือ ยังไม่พบร่าง หลังจากนั้นก็ไม่ได้คุยอีกเลย เพราะเรารู้ว่าเขาไม่พูดความจริงแน่ กับเรารอบแรก เราก็ฟังก่อนสื่อทุกสื่อ และก็ฟังก่อนทุกคน เขาก็พูดกับเราว่าแตงโมไปทำธุระไปฉี่ท้ายเรือ ตกไป ฉันไม่รู้จริงๆว่าตกไปตอนไหนอะไรยังไงแบบนี้ ต่อมาเขาก็พูดกับสื่อแบบนี้ ผมก็พูดกับนักข่าวทุกคนแบบนี้ ทำให้ผมรู้สึกว่าไม่มีความจำเป็นที่จะต้องพูดกับคนคนนี้อีกแล้ว และถามว่าอยากฝากอะไรที่เราค้างคาใจกับสังคม ก็ตั้งข้อสงสัยหนึ่งตำรวจ การทำงานของเจ้าหน้าที่สืบสวนสอบสวน อยากให้กลับมาแก้ไข ตอนนี้ต้องยอมรับว่ามันมีช่องโหว่คุณทำการเก็บหลักฐานต่างๆ มีช่องโหว่ปล่อยเรือกลับไป ปล่อยคนกลับบ้าน ไม่เก็บหลักฐานเรื่องยาสารเสพติด ตำรวจต้องแก้ไขในสิ่งที่ตัวเองบกพร่องไป และปิดคดีให้รัดกุม เพื่อที่ได้ส่งฟ้อง ผมอยากเห็นคดีนี้ที่ผู้ต้องหาอย่างน้อยต้องรับโทษก่อน จะต้องมีคนติดคุกก่อน ไม่งั้นคดีนี้จะกลายเป็นบรรทัดฐานของสังคมในคดีอื่นๆ ในอนาคตต่อไป ขอขอบคุณข่าวจาก ที นิวส์ ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ